พ่อแม่ของข้าก็ถูกจับไป พี่ชายของข้าก็ไม่รู้ชะตากรรม นี่ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ ต้องไม่พออยู่แล้วสิ คนแขวงเจียงเป็นตัวอะไรกัน กล้าเอาตัวมาเทียบกับนาง แม้ว่าจะฆ่าคนทั้งแคว้นเจียง ก็เทียบนางไม่ได้หรอก
ในเมื่อชีวิตคนแคว้นเจียงไร้ค่าในสายตาของท่าน และทำไมถึงยังเก็บข้าไว้ ถ้ากล้าก็ฆ่าข้าแก้แค้นให้คนที่ท่านรักสิ
คิดว่าข้าไม่กล้าเหรอ เดิมทีข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน แต่เมื่อรนหาที่ข้าก็จะไม่ละเว้น เซ่นไหว้วิญญาณท่านลุงบนสวรรค์ แก้แค้นให้กับท่านลุงอาเยียน
เสด็จพ่อ เสด็จแม่ หนิงเอ๋ออกตัญญูไม่อาจอยู่ปรนนิบัติพวกท่าน พี่ชาย ขอโทษด้วย หนิงเอ๋อไม่อาจรอท่านได้
ช้าก่อน พี่หวยอิน ก่อนแต่งไม่ควรเห็นเลือด อย่าให้คนชั้นต่ำทำลายวันมงคลของเราเลย
แต่งงานเหรอพะยะค่ะ